สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โจแจ๊บอังแจ๊บครับ
เบสแจ๊บค่ะ
วันนี้จะพามาเที่ยว
Starbucks Coffee
ไม่ใช่อากิฮาบาระของเมืองไทย อ่า อ่า จะเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดนะ
ใช่
อยู่มีอยู่สองตึกกันแหละ ที่ขายของเล่นทั้งตึกเลย ก็คือตึกนี้เมก้าพลาซ่า แล้วก็ตึกนี้ ตึกนี้ ตึกนี้ ตึกนี้อเววันสีน้ำเงินนี่
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปเซลล์ทั้งตึก
ทั้งตึกเลย
ใช่
คือเข้าไปเราซื้อตึกเลยปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่านี่ ป้ายเซลล์ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเทปนี้ on เมื่อไหร่ไม่รู้แต่บอกไว้ก่อนว่าตอนที่เราถ่ายนี่ใกล้ๆคริสต์มาส
ใช่
<laughs> นี่ always one แปลว่าอะไรอ้าง
ก็เป็นที่หนึ่งเสมอ
น
เป็นที่หนึ่งตลอด
ี่
ร้อยเดียวเท่านั้น
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ อ่านี่ gundam Perfect Grade ห้าพันสี่นะครับ ไม่แพงไม่แพง อันนี้ Millennium Falcon พันเดียวเท่านั้น
โอ้ยถูกมาก
ถูกมาก
นี่มันมีถึงวันไหนอะ
เซลล์ถึงวันอาทิตย์
ไม่ทันแล้วงั้นอะ <laughs> โอ้เต็มเลยพี่
ท่านผู้ชมไม่ทันแน่นอน อ่า
ราคาถูกมาก อันนี้คือราคาจริงร้อยแปดสิบเอง
ใช่ เหลือร้อยแปดสิบบาท นี่เรือของหนวดดำ
เฮ้ยอ๋อเรือไม้พายเรือไม้แพ
ใช่อ่ะตรงนี้ขึ้นมาชั้นสองนะครับ วันนี้เขาเซลล์กันหลายอย่างเลยนี่กาเมล่าอยากได้ตัวนี้
กอริลลา
ตัวนี้สามพันบาทนะครับ ตัวนี้อยากได้มากเลยนะ
เจ็ดพัน
เพราะว่าราศีที่ใครมีก็บริจาคได้นะครับ
เอาดิ ไม่ใช่ เสียงดังมากเลยอะ
แปดร้อยนี่ไม่แพงนะตัวเนี้ย
ไหนเนี่ยเหรอนี่
เออแปดร้อยบาทเอง
เฮ้ยเสียงอยู่แล้วพี่
อืม
เออเพลงอะไรครับเพลงอะไร
อ้าว
เพลงอะไร
เกียร์บันเกียร์บัน ชั้นสามจะมีการ์ด
ใช่ข้างบนก็จะมีร้านการ์ดแล้วก็มีแล้วก็มีทามาชิเนชั่น
โมเอโมเอหน่อย อ่า
มีร้านการ์ด บี เอ็น เค ป่ะ
บี เอ็น เคอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่ได้มานานมาก
อ้าวรู้รู้ <laughs> คนนี้รู้
แสดงว่ามาบ่อย
ก็คุณจะฝากผมซื้อ
ไม่ใช่อย่ามา
อันนี้เป็นการ์ดพวกแวนการ์ดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่ได้เล่นนะ
อ๋อสวิตสวิตทำการ์ดด้วยเหรอ
ใช่เป็นแวนการ์ด
อ้าวเหรอ นี่พี่
ไหน อันนี้เหรอ
เออ
อ๋อ ของพวก Nendoroid แน่เลย
ใช่ดอย
คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมนี่ไงไว้วางคู่กับพวกเนี้ย จริงๆมันวางกับตัวอะไรก็ได้
แต่ว่าสเกลมันจะพอดีกับประมาณตัวพวกนี้ไงเขาทำมาแบบ
อืม
อ๋อ
คู่กัน
เฮ้ยน่ารักนะ
มีห้อง A กับห้อง B นะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ นี่ต่างกันที่คอมพิวเตอร์ต่างกันที่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กอันนี้จะเป็น พี ซี
โอ้เฮ้ย กูต้องห้องบีแล้วว่ะ นี่ นี่คือตัวอย่างห้อง
ก็น่ารักนะ
ใช่
เออ น่ารักโอ้มันเป็นห้องอย่างอื่นด้วย อันนี้ อะไรห้องแบบญี่ปุ่นน่ะ ห้องหรูหรา ดิสนีย์มาเลย
ใช่
ไอ้ยตรงนี้ห้องครัวห้องครัว
ใช่มีห้องครัวด้วย
และหลังจะเป็น
ว้าว
เซนเซย่าสิบสองราศี เป็นตู้ของทามาชิเนชั่น แบบครบๆเลย
อ๋อ อ่า
อ่า นี่เป็นโซนของทามาชิเนชั่นนะครับ ร้านลิขสิทธิ์แท้ที่มาเปิด อ่า อันนี้เด็ดมาก มันเหมาะไว้สำหรับทำพวกอุลตร้าแมนกอซิล่าอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ลดอยู่จาก แปดร้อย เหลือ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท
นี่มาไปเล่นกับสเกลประมาณไหนหนึ่งต่อหก
หนึ่งต่อหก เอ้ย หนึ่งต่อสิบสอง
อุ้ยน่ารัก
หนึ่งต่อสิบสอง
พอมายืนอยู่อย่างเงี้ยมันจะเป็น
อ่า ใช่
ถล่มเมือง
มีพื้นเล้าๆให้ด้วย
อุ้ยเออ โอ้โห มีแต่นี้ไม่ขายแต่เอฟเฟกต์ก็ดีนะ
ใช่นี่ก็มีสายฟ้า
อ้างอ้าง ดูดูดู mechanic mechanic
เซตนี้คุ้มค่านะ
เออ มันครบเลยอ่ะ
มันเหมือนในเรื่องเลยนะ
เอาจริงไซส์ใหญ่นี่เทียบกับมือดิ
ใช่ แล้วเราชงกาแฟกินได้จริงด้วยนะ
จริงเหรอ
กินกันไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ชงชาตอนเช้า
แต่ดูจัดแสงหน้าเขาน่ากลัวนิดนึงนะ
บอกแล้วว่านี่คืออากิฮาบาระเมืองไทย
นี่ ดอกนี้ยังมีอยู่เลยอ่ะ อิราคุมะอะไรนะ
มุราคามิ
บุราคามิ
อันนี้มันเป็นงานไก่ไก่โหดอ่ะ
ไก่อะ
เออแต่พี่พี่ไม่รู้จักชื่อนะ แต่รู้ว่ามันเปิดออกมาแล้วมันมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ
เอาจริงดิ
อืม
อาร์ต Toy เหรอ
ใช่ใช่
記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて。
ร้านนี้
ของเซลล์
เข้าไปดู
โอ้โห ดูป้ายดิ
ครับ
หนูเจอสิ่งที่น่ากลัว
เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเพราะผมเป็นคนลงกันเอง
ตัวนี้ใช่ไหมอานาเบ
สองตัวนั้น
มีตัวนี้
ลใช่ไหม
เออ
ที่ลง แล้วก็มีแจ็คแจ็คโกแต่ตาเลเซอร์
น่ากลัวมากสามพันกับสามพันห้า แอนเต้น
ของวิเศษของโดเรมอน
เออ พี่จำได้เปล่าอะไร
ผมจำไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้ก็ของวิเศษนะเนี่ย
แป้งโดรายากิ
เอาถ้าไม่มีอันนี้คือโดเรมอนทำงานไม่ได้นะ
สตาร์วอลเกาะแก้ว
อุ้ยเจ็บปากขอบแก้วได้เหรอ
เออจะบ้าขอแก้วได้จะบ้าเดอะฮัท
เท่าไหร่เนี่ยพี่
แปดร้อยบาท
ได้ครบเนี่ยเหรอ
ครบหมดเลย
ลูฟี่มีนม
อ่าใช่มันเป็นลูฟี่เป็นร่างผู้หญิงอ่ะซีรีส์แบบกับข้าว
เอ้ยน่ารัก
ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
เอ้ย โอ้โห มันเอาหมวกของทุกคนมาเลยนี่หว่า
เออ
หมวกเอส หมวกไอ้นี่
ใช่
เออซาโบะ
มันยังมีหมวกตอนที่มันไปไอ้นี่ด้วยนะเป็นลูลูซี่ลูซี่
เออ ดูสิกาเดียเตอร์กาเดียเตอร์ นี่เซ็ตเจ้าหญิงก็มีนะ ตัวห้าร้อย นี่นะครับ
นี่เขาขิงไว้
<laughs>
Display only ครับ not for sale ก็คือเอาไว้โชว์อย่างเดียวไม่ขายนะ ใครอยากได้ก็ไม่ได้อะ
จอมเว่นนี่คืออยู่ในเรื่องยูกิเหรอ
ใช่จอมเวทหญิง
เอาจริงปะ
ใช่
เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วก็จะมีจอมเวทหญิงกับคูริโบ
คูริโบคือตัวไหน
คูริโบคือตัวม่วง ตัวเก่งของยูกิก็เลย อันนี้เป็นอาร์เทมครับอาร์เทมคือเป็นตัวอีกตัวตนหนึ่งของยูกิเป็นฟาโรห์สมัยก่อน
ไม่ขายนะครับ ไม่ขาย
มันเอาไว้อมอมข้อต่อสายชาร์จท่านผู้ชม
<laughs>
อ่าตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนพันละร้อยห้าสิบบาทจะบอกว่าตอนไปที่ญี่ปุ่นไอ้พวกนี้ฮิตมากเลยนะ
แพงมากด้วยนะ
ใช่คือสาวๆญี่ปุ่นอ่ะซื้อใช้กันเต็มเลยตอนนั้นอ้างมันไปพาพี่ไปดูอ่ะ
คือกลัว เออดูอะไรครับ
ดูสาว
ผมไม่เกี่ยวนะ
โตโตโต
ราคาดีเลยนะเอาจริง
โร
เออจะบอกว่าวันเซลล์นะท่านผู้ชมห้ามพลาดเลยนะ
ราคาดีมาก
แล้วจะรู้จากข่าวสารได้ไงเนี่ย
เขามีเพจเพจอเววัน
เดี๋ยวขึ้นมาข้างล่าง
ใช่เป็นเพจของตึกนี่แหละ
อ่า
ไอแพดสอง
มันปิดหกโมงอีกสิบนาที
ไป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  ถ้าถ่ายสันๆอะไรก็อย่าว่ากัน
ปิดหมดแล้ว
<laughs> อ้าว
ก็ลุงเพิ่งเอาจะเอาจานมาเก็บเมื่อกี้
อ้าว
ไป
ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วเหรอพี่
ไม่มีอะไรแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น่าสนใจเป็นเหมือน
แอนหลังด้วย
หยอดเหรียญน่ะ เครื่องหยอดเหรียญให้ให้เด็กนั่งสมัยก่อนน่ะ
พันกว่าบาทนะลดเหลือพันห้าครับ
อะไร
อ๋อลดเหลือพันห้านะครับผม
อ๋อ
อ่ะก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับพาไปดูกันพอเป็นของปากของคอ
ครับสำหรับตึกอเววัน
ใช่ก็เสียตังค์ไปหนึ่งร้อยบาทถ้วน ค่าปลาดอลลี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปตึกตึกหนึ่งก่อน
ตึกเมกาซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะปิดหรือยังนะตอนนี้หกโมงแล้ว
ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปนี่ไปลูกขึ้นมาข้างบนแล้ว
ครับผม จะสังเกตว่ารู้สึกจะมีการหอบแดกนิดนึง
เออ
ขึ้นบันไดมาอันนี้เป็นด้านหน้านะฮะของตึกเมก้าพลาซ่า
นี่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 ตัวที่พี่โจชอบสุด
อ่าร้านร้านนี้จะขายงานปั้นเยอะ
โรบินโรบิน
ร้านนี้เป็นลูกค้าผมด้วย
เอาเหรอ
เออ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ชอปเปอร์หนึ่งต่อหนึ่ง
น่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยมันมันหนึ่งต่อหนึ่งจริงนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจะไปชอบเนี่ยลูฟี่ เอส ดี ดูหน้าตาแน่วแน่
ใช่ดูหนวดดำดิ
โอ้โห
โอ้แต่การงานปั้น
จินเบก็มีค่ะ
สำหรับคนที่แบบชอบงานปั้นนะโปเกมอนก็มีงานปั้นนะครับ
เฮ้ย
อืม
ไอตัวอะไรอ่ะ
นี่เป็นโปเกมอนพันธุ์ใหม่ๆแล้วอันนี้พี่ไม่รู้จักอ่ะ
ใช่ยุคใหม่แล้ว
แต่ถ้าคุ้นๆก็นู่นข้างหลังนู่นปล่อยพลังกันตูมตามเลย
โห
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมไม่รู้อ่ะ
อาแม็กกับลิซาดอน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เชิดสิงโตป่ะพี่จุงแช่จุงแช่ดูลูฟี่นี่นะ
อ่า
นี่ดูลูฟี่ทำหน้าดิ
ตัวอะไรตัวยืดๆนี่ก็สวยดีนะ
มาตาโดกัส
โอ้โหจำชื่อได้ด้วย
จำได้
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร
จำไม่ได้
อาบอกว่าใช่ไหม
สักอย่าง
โงกุลโงกุล
กำลังยกเอ้ยมันมีสเกลเล็กให้ดูด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นพวกกาชาปองอะไรอย่างนี้
อ๋อแต่พอถ้าเป็น statue จริงอ่ะมันจะใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ เออ
โอ้ร้านนี้ one piece
ร้านนี้ statue เยอะที่สุดแล้ว
แมวใครเป็นทาสแมว
ใช่
ตัวละห้าร้อยห้าสิบจะเอาสีไหนอ่ะนี่นี่เหมยตีปะเหมยตีปะ
อันนี้ ใช่มันจะมีทั้งหมดเก้าตัวจริงอันนี้คือครบเลยครับทุกตัวผมเคยตามอยู่ไม่อันนี้คือมันเป็นแมวมีไข่ด้วยนะไข่แมวจะปูดๆออกมา
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อซีรีส์นี้เหรอ
แมวไข่ตรงใช่
เอาจริงวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นหน้า
อ๋อ
ว่ะ
นี่มีรองเท้าขายด้วยสำหรับคนที่แบบว่า modify แล้วอยากได้
เขาเรียกงานแบชงานแบช
เออเรียกว่างานแบช
クラクションほなクリックリリックトラックメーカー。おしゃれな局地だ。ファッションセンター。両手を掲げてクラップ変だ。ジャージにワイシャツ絶対変だ。エムアイディーアイトラックメーカー。
ร้านนี้ที่เราถ่ายเยอะๆนี่คือร้านของลูกค้าพี่โจ
ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสามเดินมาทางฝั่งหน้าห้างเจอเลยอันนี้เคยมีซีรีส์เป็นตัวใหญ่นะอันนี้เขาทำเป็น เอส ดี มาสีฟ้า
ใช่
อ๋อหนูเคยเห็นแล้ว
ฟ้า
ตัวใหญ่ก็สวย
ตัวใหญ่ที่ไปตามหาที่ญี่ปุ่นก็ไม่ครบนะและแพงด้วย
เออ ใช่ ใช่
ราคาเรื่อง
แล้วมันไม่ได้มีแค่สีนี้นะมันจะมีสีนี้สีแดงสีขาว
ใช่ ใช่
ก็โชคดีในการสะสมนะทุกคน
ตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อย
ใช่
แปดสิบร้อยหนึ่ง
เก็บคนนี้ก็หลายหมื่นอ่ะ
โอ้โห
มีสองชั้นด้วย
<laughs> มาถึงมีสองชั้น
ก็ทอยนะครับชี้เป้าเลย
บีสามศูนย์เจ็ด
ซึ่งดูหน้าร้านแปง ยาวมาก ไปไปต่อค่ะ ถ้าเราจะรีบขนาดนี้ หลังจากที่ไปอากิฮาบาระแล้วอ่ะกับที่เนี่ย
ครับ
อันไหนแบบใหญ่กว่า เอาความใหญ่ เอาความแบบของเยอะ
อากิฮาบาระสิ
จริงเหรอ
จริงคืออากิฮาบาระมันเป็นตึกแบบเนี้ย
คือที่
เออ
ทั้งเมืองอ่ะ
ทั้งเมืองเลยเหรอ
ใช่เหมือนเหมือนทั้งอำเภออะ
ใช่
จริงเหรอ
แบบทั้งตำบลทั้งตำบลพอ
ใช่ อันนี้ของเราแค่ตึกเดียวใช่ไหมอากิฮาบาระมันคือ
เออ
มีตึกแบบนี้เป็นยี่สิบสามสิบตึกอะ
มี มีทั้งเวิร์งอ่ะ
โห ตาย
อ่ะมาดูร้านนี้เลยชั้นหกจะขายแบบ statue งานปั้นนี่จะเป็นของไซโช อันนี้จะเป็นค่ายซิเมะซิเมะหมดเลย ฉากในการ์ตูนน่ะถ้าใครเป็นแฟนดราก้อนบอลนะควรมีทุกตัว
ใช่มันเหมือนมาก
เออ ดูหน้าดิ
ควรมีทุกตัว
นี่ตอนนี่นี่เอาอันนี้ร่างร่างอะไรเนี่ย
ฟิฟเซอร์ฟิเซอร์ร่างหนึ่ง
แล้วไหนร่างสอง
ร่างสอง
นี่ร่างสองอ่ะ
ร่างสาม
อ่า
นี่ร่างสุดท้ายโดนบีบมืออยู่
ว้ายชอบมากแอดเวิร์ด
เออมาแค่มือพอเพราะเพราะถ้ามาทั้งตัวเดี๋ยวจะแพง
เฮ้ยเท่มาก <laughs> นี่พี่ไปไหนต่อไหมเนี่ย
เรียกว่า
นี่
เอกอะ
อุ้ยปิกาปิก้าวะเนี่ย
กับปิก้าหนึ่งต่อหนึ่ง
อุ้ยอย่างเนียนนะพี่
เนียนไหม
เนียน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 
เนียนตา
โหดูดูใกล้ๆดิ
ออกมาก่อน
วิเนียนจริงเนียนจริง
แบบ smooth มากเลยนะ
วัสดุอะไรพี่
เป็นเรซิน
ตัว
เรซินเหรอ
ที่มีหมัดเล็กๆอ่ะในร้านอ่ะ
มันเอามาใส่ในโปเกมบอลได้ปะ
ไม่ได้นี่ตัวนี้พี่ชอบมากเลยนะเสร็จแล้วเขาปิดไฟไปแล้วมันเป็นปลาฉลามในเรื่องนารูโตะ
เออ มี จริงตัวนี้มันเป็นการโชว์ skill การหล่อได้แบบ
หล่อใส
เออหล่อใสได้แบบโหดมากเลยนะเพราะพักเอฟเฟกต์พักมันใสมาก
เออ อืม
อืม
นี่สำหรับแฟนๆเซนเซย่านะครับผมว่าเซตนี้ก็ควรจะมีเพราะว่ามัน perfect มากเลย
ไอ้ยมันเป็น statue ในงานของค่ายอะไรอะ
ใช่ใช่ค่าย Exceed
Exceed
ครับตามสบายเลยครับ
นี่ค่ะ
ผมแวะผมจะแวะเข้าไปถ่ายข้างในได้ไหมโอ้ขอบคุณ
ได้ตามสบายเลยครับ
<laughs>
มาก
ยินดีครับ
พี่กำลังจะเช็ดกระจกเลยนะ
แวะแวะมาถ่ายรายการ
ได้ครับตามสบายเลยครับ
ครับผม
โอ้
ครับอยากได้มากเลย
ไหน
หุ่นยนต์แกรนไดเซอร์ มันถ้าโพสมันแบบว่า ไม่แคร์แรงโน้มถ่วงของโลกเลยอ่ะ
ไม่กลัวหักเรียกว่าไม่กลัวหักกันเลย
เออ
อ๋อ มันแค่ยึดแค่ตรงนี้นี่นาแล้วก็ลอยลอย
ใช่ แล้วดูสิ ถ้าปล่อยพลังมันแบบว่าพังอาจมากอันนี้ค่าย ซึเมะ
โอ้โหนึกนานนึกนาน
ดีเลยดีเลยค่ายซึเมะ
นี่คือหนึ่งต่อหนึ่งว่าถุงมือ
หนึ่งต่อหนึ่ง
พี่
ถุงมือทานอส
งั้นมือทานอสต้องใหญ่มากเลย
ก็ธานอสเป็นยักษ์ไง
คือเอาง่ายๆเบสนิ้วทานอสอ่ะเท่ากับข้อมือเบสข้อมือหนึ่งอ่ะ
เออ
ธานอสต่อยชอปเปอร์นี่คือตายนะดูดิดูหมัดกับตัว
โอ้ ตัวขาดเลยนะหลักๆขายอะไรบ้างครับผม
งานปั้นอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
โห ของเยอะมากค่ะ
เน้นๆเลย ใช่ครับ
พี่เอากล่องไปเก็บตรงไหนคะ
ที่บ้านครับ
เดี๋ยวถามได้ตรงประเด็นนักสะสมมากเลยนะ
ที่บ้านก็โดนไปแล้วสองชั้นเต็มๆครับกล่องเดียว
ครับผม
โอ้โห
เมกะตอนบีสวอร์เล่าเล่าให้ฟังคร่าวๆสำหรับท่านผู้ชมที่ ไม่ทัน Beast Wars นะ
อืม
มันเป็นภาคแรกที่ Transformer ใช้
ใช่
ซี จี ทำเป็นการ์ตูน
ใช่ เก่ามาก
อ๋อ
เป็น ทรี ดี แล้ว ซี จี สมัยนั้นน่ะเอาตรงๆนะยุคนั้นแบบนั้นก็ถือว่าหรูแล้ว
ยุคนั้นผมว้าวมากเลยนะตอนตอนผมเป็นเด็กอ่ะน่าจะสามสี่ขวบได้อ่ะตอนนั้นอ่ะ
ว้าวมาก ใช่คือ
อืม
ยานเมกะตอนน่ะมันไปตกตรงภูเขาไฟมันก็เลยสแกนปกติที่เราดูกันมันจะสแกนรถอ่า
สแกนรถสแกนพาหนะอะไรอย่างงี้
อันนี้ไปสแกนเจอซากไดโนเสาร์ ฝั่งผู้ร้ายจะเป็นไดโนเสาร์ส่วน
อ๋อ
ใช่
พระเอกจะไปตกในป่าก็จะกลายเป็นลิงเสือหนูติ๋มๆเลย
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วคิดดูมาสู้กับไดโนเสาร์อ่ะจะบอกว่าคุณภาพความเป็นไดโนเสาร์นะยิ่งกว่า Jurassic Park อีกนะเนี่ย
อืม
หรือเป็น translucent
ใช่
ใช่
นี่ครับ
มี
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
เห็นป่ะโหยังใสอ่ะคือมองเห็นแต่ไกลเลยครับ
ก็คือเด็กๆเราก็ดูช่องเจ็ดอะเราก็ไม่รู้หรอกมันคือ Transformer ก็ดูเออ
อ้าวจริงเหรอเคยมาใช้ช่องเจ็ดด้วยเหรอ
เคยใส่ช่องเจ็ด
ใช่
ใช่
โอ้ย
ไป
นี่ดูดูดู
อ่า นะมีอะไรฝากไปก่อนเดี๋ยวว่า
อันนี้ตกอยู่ที่ตัวละประมาณเท่าไหร่
สี่หมื่นกลางๆครับ
สี่หมื่นกลางๆเดี๋ยวให้เด็กไปกดตังมา
<laughs> เด็กไหนคะ
มาตังมาซื้อ
เด็ก กดตังกินข้าวตรงเนี้ย
เป็นนากาครับค่ายทางจีนครับ
วิวิ
อ๋อเหรอครับ
ลินสตูดิโอ
นากาคือนาคใช่ไหม
ประมาณนั้นเหมือนแบบนาคีอะอะ
นาเออ
อ๋
อ่า
ใช่นากาจะเป็นเผ่า
อ
แต่มีลูกค้าผมบอกเหมือนเป็นเทพจีนเหมือนเขาดีไซน์เทพจีนมาด้วยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ที่ชอบว่างานมันสวย
เหรอครับ ครับ
หนูอยากรู้ว่านี่น้ำเหมือนน้ำจริงเลยอะ
เรซินครับอ๋อเลยจิ้มเลย
เรซินใส
จับได้ไหมคะ
ได้ครับ
เปียกนะเปียกนะ
โอ้โหมันมันเหมือนน้ำจริงมากพี่
อืม
เนื้อเนื้อเนื้อคนอะมันจะมีเขียวเขียวอยู่ด้วยนะ
ก็นวลอยู่นะเออนวลนวล
แล้วก็หางมาโผล่อยู่ตรงนี้
ใช่
ยังติดใจกับความใสนี้มากเลยอะ
<laughs>
ดินสตูดิโอ
ร้าน U Product นะครับ ขายแต่ statue ล้วนๆ มีทุกค่าย มาถามกันได้ ชั้นหกหน้า food court
เออคือขึ้นมาก็เจอเลยอะไม่ยากค่ะเฮ้ขอบคุณค่ะ
ใช่
ครับ
พี่โจ นี่หนูเจอนี่ฮักเต้นฮักเต้น
ครับผม
เป็นฮักเต้น gundam ด้วยนะ
นี่
<laughs> มีสไปเดอร์แมนด้วยพี่ไม่แค่ฮัก
เออ
สไปเดอร์แมนดูผิวกว่านะ
ใช่
ดูดูท่าดูท่า
คือตัวละครมันเกรียนอยู่แล้วอ่ะมันเลยดูทำอะไรอย่างงี้แล้วไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
เอาหาย เอามาครึ่งตัว <laughs> ไปเถอะ